ครับวันนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูการเชื่อม ท่อไอเสียมอไซค์นะครับ ท่อไอเสียมอไซค์เนี่ยมัน ดูว่า มันเหมือนจะเชื่อมง่ายนะครับแต่แต่จะว่าง่ายก็ง่ายจะว่ายากก็ยากนะครับ โดยเฉพาะการเชื่อม อาร์กอนนะฮะ ปกติ ส่วนมากเขาก็จะใช้ไฟฟ้าเชื่อมเพราะว่าการเชื่อมอาร์กอนเนี่ย ชิ้นงานถ้ามันสกปรกมันจะเชื่อมยากนิดนึง โดยเฉพาะท่อไอเสียเนี่ยด้านในมันจะเป็นคราบเขม่า ส่วนด้านนอกก็จะเป็นคราบโคลนคราบสนิม ความยากมันจะอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ท่อมันบาง วิธีการเชื่อม อันดับแรกเราก็ทำความสะอาด ชิ้นงาน ตัวท่อไอเสียเนี่ย โดยการปัดฝุ่นเจียสีออกนะ ให้ได้มากที่สุดนะครับแล้วก็ค่อยๆเปิดไฟอ่อนๆค่อยๆเชื่อมนะครับเปิดไฟ อันนี้ผมเปิดไฟประมาณหกสิบนะครับ อันดับแรกก็คือปิด ปิดรอยรั่วปิดรูให้มันได้ก่อน พอพอได้ปุ๊บ เราค่อยมาเชื่อมเสริมให้มันหนาขึ้น แล้วก็ ค่อยเจียแต่งให้มันเรียบนะฮะ แต่ถ้าเป็นลวดไฟฟ้าเนี่ยมันจะไม่ต้องพิธีรีตองอะไรมากนะครับคือมันมีคราบสนิมคราบเขม่ามันก็เชื่อมได้เลย แต่อาร์กอนมันจะ ต้องทำความสะอาดชิ้นงานนิดนึงนะฮะนี่แต่ว่าเวลาที่เชื่อมออกมาแล้วเนี่ยอาร์กอนเนี่ยถ้าเชื่อมได้ มันจะมีความละเอียดสวยงาม กว่าการเชื่อมไฟฟ้านะครับการเชื่อมไฟฟ้ามันเชื่อมง่ายก็จริงแต่ว่ามันจะบางที ที่เห็นเขาเชื่อมมันจะเป็นตะปุ่มตะป่ำนะฮะไม่ไม่ค่อยสวยนะครับแต่อาร์กอนเนี่ยเราเชื่อมเสร็จเราเจียแต่งให้มันเรียบสวยงามได้นะครับนี่คือข้อแตกต่างระหว่างการเชื่อมอาร์กอนกับไฟฟ้านะฮะ เนี่ยเมื่อเราเชื่อมเสร็จได้ความหนาตามต้องการแล้วก็เจียแต่งนิดนึงก็เป็นอันว่าเสร็จขั้นตอนการเชื่อมท่อไอเสียด้วยอาร์กอนนะครับ
เรียบร้อย